บางครั้งการทำดีมันก็ไม่ต้องมีพิธีอะไรมาก แค่ได้ตื่นมาแล้วตั้งใจว่าจะแบ่งปัน วันนี้เราไม่ได้พาของแพงไปให้ใคร แต่เราพาของที่วัดต้องใช้จริงๆ ไปให้เขาได้สร้างได้ต่อเติมได้ใช้ทำบุญร่วมกัน ระหว่างทางก็แอบคิดในใจนะครับ คนเราเกิดมาไม่ได้เอาอะไรไปเลย มีแค่การให้นี่แหละครับ ที่เราได้ฝากไว้ ไม่รู้ว่ากระเบื้องกองนี้จะอยู่ไปอีกกี่ปี แต่อย่างน้อยเวลามีคนเดินผ่าน สวดมนต์บ้าง หรือนั่งสมาธิบ้าง เขาจะได้ใช้อย่างสบายใจ บางครั้งเราทำดีแล้วไม่ได้ต้องการให้ใครรู้ แค่อยากรู้สึกว่าวันนี้เราได้ทำเพื่อคนอื่นจริงๆ แล้วถ้าวันหนึ่งเพื่อนๆรู้สึกว่าโลกมันเหนื่อย ลองหาวันเล็กๆแบบนี้ดูสักวันนะครับ วันแห่งการให้ แล้วจะรู้ว่าใจเรามันอิ่มได้โดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรเลย